ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลตาไม่จอดตรงนั้นเหรอ
อืม มันต้องใกล้ๆหน่อย
เอานี่ลงก่อนนี่ มัดแน่นเลยเหรอเนี่ย
เอาแก้เลยเชือกนะ
โอ้ไม่รู้มัดตรงไหนเนาะไม่รู้จะแก้ยังไงมัด ไม่ลืมนี่
ถ้าคนไม่หามันก็ไม่รู้
อ้าวเจ้าเป็นคนมัดเลยหา มันก็ไม่เห็นเลยเนาะ
เออถ้าคนไม่หาก็ไม่รู้ไงก็ถึงที่ได้บอกไง
ไม่รู้มัดอะไรแบบนี้นะ
เออ ถ้าคนหามีตาน่ะเขาก็เขาก็หาที่ที่แกะเจอ ถ้าคน
มันก็มีเท่านั้นแหละตาเราไม่ได้ตาบอด
ถ้าคนไม่รู้จักหานะไม่ขาดจากความเพียรนะมันยากที่จะสำเร็จทำอะไรก็ตาม
มันไม่เกี่ยวหรอก เอาไว้นี่หลืบหารากเลย
ถ้าคนไม่อยากหามันก็หาไม่เจอ
ใครก็จะหาเจอถ้าค่อยมัดไหนเจ้าเป็นคนหาเจ้าจะหาเจอไหม
หาเจอเชือกมันอยู่ตรงไหนมันก็ที่มัดมันอยู่ตรงนั้นแหละ
มันไม่เจอหรอก
โอ้กล้วยเนี่ยกลับมาทำไมเนี่ยว่าจะไปให้บ้านเขียวเนี่ย
ถามใครล่ะ
อาหลง
ใครเป็นคนเอาขึ้นรถเนาะ
ไหนมาดูหมาน่ะ เร็วหมา หมาหลง ไหนตัวไหนมันหือเมื่อกี้นี่ตัวไหน เอ้ เดี๋ยวเอาหมาไปปิ้งกินเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมาน่ะสักวันหนึ่งจะปิ้งหมากิน
ผักหวาน ชุบไข่ไม่มีอะไรกิน กินไหมตาผักหวานชุบไข่ แกงใส่ไข่ ผักหวานแกงใส่ไข่
โอเคครับท่าน ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ อ่ะเรียบร้อย เอาของลงจากรถนะฮะ ที่เหลือก็ ยู้เลยเพราะมันมีล้อ ฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ
ยูอะไรล่ะตา ยูอุปกรณ์ละ ตาในก็จะทำการยู เข้าไปในโกดัง
ไปแถวนี้ก่อน
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็
ลอง
ประมาณนี้นะคะ
มาเร็ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ ลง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  สวัสดีค่ะ
เย้